เช้าวันนี้เราจะไปดูความสวยงามของทะเลหมอกอัยเยอร์เวงกันครับ
เกมเฮ้ยถูไถ
อ้าว
ไปไหนมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปข้างบนมา
ครับสวัสดีเพื่อนๆยามเช้านะครับก็นี่แหละห้องราคา500 บาทนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมาด้วยกันสัก 6-7 คนคุณป้าคุณลุงเนี่ยก็บอกว่าสามารถเข้ามานอนได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องมา2 คนแล้วมาพักนะครับมา6 คนแล้วก็มาหารกันใช่ไหมลุงบอกว่าสามารถที่จะมานอนอยู่ที่นี่ได้นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่หน้าบ้านแล้วกันนะครับใครที่จะมาจะได้ติดต่อคุณลุงไว้นะครับเนี่ยครับบรรยากาศยามเช้าของหมู่บ้านทานมะลินะครับ อยู่ใกล้ๆทางขึ้นอัญเวงแค่ตรงนี้เองประมาณ1 กิโลเมตร นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอากุญแจเนี่ยไปให้ลุงที่ขายของนะ ที่ทางขึ้นอัญเวง รถก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ใครที่จะมาพักนะครับบังกะโลยีเซงนะครับบ้านทานมะลินะครับเบอร์โทรก็นะครับจดเอา 0611793495 นะครับแล้วก็ อีกเบอร์หนึ่งก็คือ 0930859352 นะครับใครที่จะมาพักก็ติดต่อลุงมาได้นะครับก็นี่ บ้านคุณลุงก็วิวแบบนี้แหละด้านหลังบ้านก็จะมีต้นทุเรียนนะครับเยอะแยะไปหมดแล้วก็มีหมอกด้วยนะครับ506 คนก็มานอนได้นะครับไปเดี๋ยวเจอกันขึ้นมาเลยพี่ก็ขึ้นมาเลยโอเค อ๋อ โอเคครับก็ตอนนี้บรรยากาศยามเช้าที่บ้าน ทานมะลินะครับ นี่น่าจะเป็น อ้อยลุงมาเก็บไว้นี่ โอ้พี่ก้อยดูดิหมอกตอนเช้านี่มันเป็นละอองเนาะ
ไปครับเดินทางกันต่อนะครับเช้านี้เราจะขึ้นไปบน Skywalk อัยเยอร์เวงนะครับซึ่งอยู่ห่างจากบ้านคุณลุงบางยีเซงประมาณสัก3 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับบรรยากาศยามเช้าของวันนี้หมอกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ พื้นที่บ้านของลุงเนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นป่านะครับป่ายางแล้วก็สวนทุเรียนสวนมังคุดนะครับเยอะมากนะครับต้นไม้ใบหญ้าที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะเขียวขจีตลอดเส้นทางเลยนะครับ ทางที่บ้านคุณลุงบางช่วงเนี่ยก็ยังมีถนนที่มันทรุดด้วยนะมันพังน่าจะโดนน้ำกัดเซาะไปนะครับเราก็ขี่ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับขี่ชมบรรยากาศสองข้างทางไปก็โอ้โหฟินมากนะครับคืออากาศตอนนี้เย็นแล้วก็ในหมวกกันน็อกเนี่ยฝ้าเริ่มขึ้นแล้วครับมองไม่เห็นแบบถนนด้านหน้าแล้วนะครับก็คือต้องเช็ดตลอดนะครับ
นี่ไงร้านป้าอยู่นี่ครับ
โอ้ยข้างหลัง
อ๋อผมฝากของได้ไหมครับ โอเคครับขอบคุณครับ นี่นะใครผ่านไปผ่านมาก็มากินน้ำอ้อยน้ำอ้อยคนลุงขันสดเลยนะ คุณลุง <laughs> ร้านแรกเลยนะคุณลุงไป ก็ตรงนี้เขาก็จะมีวินนะครับถ้าใครขี้เกียจเดินก็ นั่งวินมอเตอร์ไซค์ เกมเฮ้ยถูไถ เฮ้ยเจอคนดังครับ เจอหนุ่มหล่อจากแดนใต้
อ้าว
ไปไหนมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปข้างบนมา
สวัสดีครับผม
อันนี้พี่นายไรเดอร์นะ
ครับมาด้วยกัน
มาด้วยกันมาด้วยกัน
อ๋อไป
โอเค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 
ได้โอ้โหเป็นไงบ้างมาแล้วอยากจะถาม ข้างบนสวยไหมครับ
สวยครับ โทษพี่ต้องรีบไปนะ เพราะว่าตอนนี้หมอกกำลังเริ่มจางละ เริ่มไปละ
เพราะพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วไง
พระอาทิตย์เริ่มขึ้น หมอกเริ่มไปละ
ใช่ไหมครับ
มันตอนแรกอะมันเต็มแบบเต็มเลยอะไม่เห็นภูเขาอันนี้เริ่มแบบเป็นหย่อมๆละ
ที่ อ๋อ
ใช่
แล้วไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวเกมอะเดี๋ยวเกมเข้านครศรีได้พี่
นะครับเดินทางปลอดภัยกันทุกคน
ครับ
นะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ครับเจอกันอีกครับพี่
นี่เขามีรถมอเตอร์ไซค์ให้ขึ้นนะ พี่ก้อย
คนละขาขึ้น20 บาท ขาลง10 บาท
เออ
แต่ว่าถ้าคุณจะไม่ขึ้นอ่ะคุณก็สามารถเดินมาเองได้ประมาณ450 เมตร
450 เมตรคุณก็ไม่ต้องเสีย20
ใช่
บาท
ใช่แต่คือพี่ก็บอกว่าตอนลงอะไอเนี่ยตรงเนี้ยมันลงมาหน่อยนึงแต่ว่ามันจะเดินขึ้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 น
มันต้องขึ้นเขาหน่อย
ใช่
ถ้าใครไม่ชอบเดินนี่ก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปเสีย20 บาท
ใช่
ก็ยังมีบางคนก็ยังเดินอยู่นะครับ ก็คือถ้าไม่ได้คิดอะไรนะ20 บาทถ้าใครแบบชอบสบายหน่อยก็ขึ้นไปก็ได้นะ ถือว่าเป็นรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่นแล้วก็เขาก็จะได้มีรายได้นะครับ เอาจริง พอมีนักท่องเที่ยวมาเงี้ย คนที่เขาเรียกว่าคนที่ทำงานอยู่ที่นี่คนที่คอยให้บริการอยู่ที่นี่เขาก็ต้อนรับเราดีนะครับเพราะว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวเนาะ เขาก็อยากให้เรามาเที่ยวนั่นแหละไอ้นี่ไอ้ตรงนี้แหละ <laughs> อันจะชันหน่อย
แล้วพี่เขาบอกแล้วว่าไอ้นั่นอ่ะตอนลงอะมันนิดเดียวแต่มันจะขึ้นขึ้นขึ้นต่อเนื่อง
<laughs> ก็ถ้าเดินตอนเช้าๆเนี่ยก็เย็นดีครับ
คือต้องบอกว่า ผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะเขาจะมี เจ้าหน้าที่บริการสองแบบ คือผู้หญิงอ่ะจะมีผู้หญิงขับให้ ส่วนผู้ชายก็คือซ้อนไปกับผู้ชาย สองค่ะ
ได้ถุงมาแล้ว
ก็เดี๋ยวไปนั่งใส่ตรงนู้นเนี่ย
อ๋อเขามีที่ใส่ โอ้คือใส่ทับรองเท้าไปเลยเหรอ
ใช่
โอ้ดีว่ะ กันกระจกเสียนะ โอ้โห โอ้มันสูงมากจริงนะพี่ว่านะ ดูดิ ตอนนี้หมอกกำลังขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงกว่าๆแล้วนะโอ้โห คือถ้าบางทีมาเช้าเกินไปเนี่ยหมอกมันยังไม่ขึ้นนะครับมันยังเป็น หมอกที่เป็นละอองฝอยๆอยู่นะครับแต่ว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะมานะก็เอาแบบ มาสักสายๆหน่อยก็ได้ครับ8 โมง8 โมงกว่าๆนะครับตอนนี้หมอกกำลังจะยกตัวขึ้นมาแล้ว เป็นขาวๆนะโอ้ ข้างหลังทางนู้นไม่มีอันนี้แต่ว่าตรงนี้ เริ่มมีหมอกแล้วนะครับ ขออนุญาตเดินนะครับ โอ้นี่ตัวกระจก โหวิวมาก ก็ <laughs> เอ้ยมันลื่นนะเนี่ย แต่ว่า มันก็ ปลอดภัยนะ แน่นหนาโอ้โห นี่ครับ โอ้โห หมอกสวยมาก ตอนนี้จะ8 โมงแล้วนะหมอกกำลังยกตัวขึ้นจริงๆด้วย ดีนะที่เราไม่มาเช้าเกินไปนะครับแต่ถ้าขึ้นไปข้างบนนู้นอีก3 ชั้นนะครับขึ้นไปได้อีกนะข้างบน แต่ว่าต้องเดินขึ้นบันไดไปนะครับแต่ว่าด้วยอายุของเรามันเยอะแล้วนะครับคงจะเดินขึ้นไปไม่ไหวหรอกเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะส่งลูกน้องของเรานะครับก็คือนี่ ขออนุญาตเจ้าหน้าที่แล้วเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวเอาโดรนบินขึ้นไปดู
มันไม่ใช่ว่ามันเพิ่งจางอะมันเพิ่งยกตัว เพราะว่าความร้อนจากข้างล่างมันดันขึ้น
อืม
แน่นหมดเลย สวย
สวยสวย
คุ้มค่ากันมา
อืม
เมื่อกี้ถามเอาความชัวร์ให้อีกรอบหนึ่งว่าคำว่าไอเยเวงหมายถึงอะไร
อืม
คำว่าไอเยอหมายถึงสายน้ำ ส่วนคำว่าเวงอ่ะ จากที่เขาเล่าเมื่อกี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นชื่อคนที่มาทำเหมือง
อืม
คนแรกที่ต้นน้ำปัตตานีชื่อว่าเวง
เวง
ใช่ ก็เลยเอาสองคำนี้มารวมกันเป็นไอเยอเวง
อืมมีความหมายว่าอย่างนี้
ใช่ แต่ก็ยังไงก็
แปลว่า
ประวัติศาสตร์คนพื้นที่ต้อง
อันเยอนี้ก็จะเป็น
ไอเยอคือสายน้ำ
สายน้ำอยู่แล้ว
คือต้นน้ำ
เออ ก็ถือว่าก็โอเคนะ
ใช่
เราว่าสัก8 โมงว่ะ กำลังดี
ตอนนี้เหรอ ใช่8 โมงหมอกกำลังสวย
8 โมงเช้ากำลังดีนะครับถ้าใครมาเช้ากว่านี้อาจจะเห็นเป็นหมอกแบบฟุ้งๆนะครับมันก็จะยังไม่ได้ลอยตัวขึ้นนะครับแนะนำก็8 โมง9 โมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับ Skywalk ทะเลหมอกอันเยเวงนะครับ ก็ เห็นภาพมุมสูงไปแล้วก็สวยมากเลย ตัวอะไรวะ คือตะขาบโบราณเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ ดูที่โทรศัพท์ดิ โอ้ยตัวโคตรใหญ่เลย
ตัวอะไรวะ
นี่
เออถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิเออ
นี่เทียบกับนิ้วตัวยกมือขึ้น โอ้ย
ตัวอะไรใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับ
มันคือตัวอะไร
มันคือ กิ้งกือเหรอครับ
นี่คือเหรอคะ
กิ้งกือใต้เหรอครับ
มันไม่ม้วนน่ะ อ๋อม้วนจริงด้วย
โอ้กิ้งกือกิ้งกือ กิ้งกือ ไป ไม่เคยเจอครับ ไป
จ๋า กรุงเทพค่ะ ของกรุงเทพมันไม่เป็นแบบนี้เป็นสีส้มๆ <laughs> ถ่ายแล้วค่ะ
เรานี่เดินขึ้นทั้งลงเลยเนี่ยไม่ได้ใช้บริการพี่บังคนเมื่อวานเลย
ดูดิดูหมอก ดูหมอกไม่พี่บังไม่อยู่ด้วยพี่บังเบอร์12
แต่ว่าถ้าเดินดูบรรยากาศชิวๆเนี่ยขาลงก็โอเคนะมันไม่ได้เหนื่อยหรอกนะ เพื่อนๆนะครับมันไม่ได้เหนื่อยหรอกเดินเอาแค่นิดเดียว450 เมตรนะที่เขาบอกว่า450 เมตรนี่เดินลงจาก Skywalk ลงไปข้างล่างเนี่ยก็ถือว่า คือ ง่ามขาคุณยังไม่เปียกเลยอ่ะผมบอกเลย คุณเดินแบบชิวๆใช่ไหมชิวไหม เออไปวันนี้เราจะไปต่อที่ไหน
ไม่รู้ดิ
บ้านคนนั้นนะ บ้านผัวเก่าเธอน่ะ
อ๋อเดี๋ยวพาไปนอนบ้านผัวเก่า
เออไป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 
เด้ อเดี๋ยวโทรหาผัวเก่ากัน <chuckles>
ลงมาจาก Skywalk ร้อนๆ เดี๋ยวกินน้ำอ้อย
คนเยอะไหม
คุณป้าก่อน
แช่เย็น
ใส่น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็งนะใส่น้ำแข็งในแก้ว
ได้ใส่น้ำแข็งก็ได้ครับ
พอดีแช่เย็นนี่ยังไม่แช่
ลุงบางไปไหนแล้วครับ
บางลงแล้ว
ลงไปแล้วเหรอครับ
เยอะ
ธุระเยอะ
เอากี่แก้วคะ
ครับแก้วเดียวพอครับ
เดี๋ยวเดียว
กินด้วยกันครับ
เท่าไหร่จ๊ะ
20 บาทค่ะ
กินน้ำอ้อยนี่น้ำอ้อยที่ป้าไปเอามาเมื่อวานนี่แหละนี
ที่ลาก่มาเมื่อวาน
ที่ลากมาเมื่อวานเนี่ย
10 มัดหรือมัดเดียว
10 มัดลุงขับเหลือสักมัดเดียวเลย ลุงขับซิ่งมาก ตื่นเต้นดีตื่นเต้นดี
นี้จะไปไหนต่อ
วันนี้จะไปอะไรนะบ้านผัวเก่าอะอะไรนะอะไรนะ
วันนี้ <laughs> วันนี้ว่าจะไปแถวจังหวัดสตูลจ้ะ
ครับสตูลเนี่ยเอาหมวกครับครับขอบคุณครับนี่เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่นะครับครับขอบคุณครับ ครับ
เดี๋ยวมานะทุเรียน
ครับ
จ้ะ
เขาชอบนักเดินทางนะคนทางเนี้ยเห็นเวลาคนขี่รถมาเที่ยวไกลๆเนี่ย ไปครับเดินทางต่อมุ่งหน้าสู่จังหวัดสตูลขากลับเนี่ยเราต้องผ่านโอ้โห บันนังสตา ทานโตนะครับ ก็นั่นแหละ เติมน้ำมันกันครับ ก่อนที่จะเข้าอำเภอทานโตแล้วก็บันนังสตานะครับ เติมไปสัก เดี๋ยวดูตังก่อน เติมเองเลยใช่ไหมครับ ครับ เติมเองนะครับ2 ขวด เติมไปใช้งานกัน โอเค เติมไปดีกว่ามันไปหมดกลางทาง เดี๋ยวถึงยะลาค่อยเติมใหม่ครับ
เฮ้ยพี่นายพี่นายพี่นายก้นขวดมีตะกอนก้นขวดมีตะ
ขอบคุณครับ เติมแล้วก็ ต้องเคลื่อนตัว
ไปครับผมเดินทางกันต่อนะครับ วันนี้ก็ต้องล่ำลาเพื่อนๆกันที่ตำบลอัยเยอร์เวงนะครับ เดี๋ยวเราจะขี่รถมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดสตูลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวทะเลฝั่งนู้นกันนะครับ ว่ามันจะสวยงามขนาดไหน และมีอะไรให้เราเที่ยวบ้างนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ